เมื่อ สามสี่ ปีก่อนแกงเคยลองกินข้าวยำเกาหลีหรือ Bibimbap ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะ ขอสารภาพเลยว่าตอนนั้นรสชาติมันไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ แต่ไม่รู้ทำไมอยู่ๆวันนี้ก็อยากลองกินอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบว่ามนุษย์เราเปลี่ยนไปอยู่ทุกวันเนาะของที่เราเคยไม่ชอบวันนั้นก็อาจจะอร่อยในวันนี้ก็ได้ เหมือนบางคนที่ตอนเด็กไม่กินผักขมๆ พอโตมาก็กินได้แล้วก็ชอบซะงั้น วันนี้ก็เลยตั้งใจอยากจะลองทำ Bibimbap กินเองเผื่อจะได้อาหารที่ชอบใหม่ๆเพิ่มเข้ามาใน list อีกสักเมนูเนาะแกงก็เริ่มจากหมักหมูก่อนเลย ใส่กระเทียมน้ำตาล ผงปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันงา คือ original เขาไม่น่าจะใส่ผงปรุงรสหรอกค่ะ แต่แก๊งคนไทยไงความรู้สึกมันแบบมันต้องมีอะส่วนตัวซอสเนี่ยแกงก็ผสมโคชูจังซีอิ๊วขาวน้ำตาล ผงปรุงรส น้ำมันงา น้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำเปล่านะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปเคี่ยวให้ส่วนผสมมันงวดเข้ากันดีอ๋อพอดีว่าตอนหมักหมูกระเทียมมันเหลือเยอะแกงก็เลยเอามาเติมในซอสด้วย ลองชิมแล้วแกงว่ารสชาติมันเข้ากันมากหอมอร่อยมากเลยอะจากนั้นก็ไปทอดไข่นะคะ จะเอาแบบไข่แดงเยิ้มหรือกรอบก็ได้ตามใจชอบเลย แล้วค่อยเอาหมูที่หมักไว้น่ะลงผัดให้สุก เสร็จแล้วก็ค่อยทยอยเอาผักต่างๆ ลงไปผัด เพราะว่าตัวเมนูมีทั้งหมูหมักแล้วก็ซอสที่เอาไว้คลุกอยู่แล้วนะคะ ผักต่างๆเนี่ยแกงก็เลยเอาไปผัดแค่กับน้ำมันงาเฉยๆไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่ม คือเท่าที่อ่านมาเขาว่าใส่ผักอะไรก็ได้ตามใจ ส่วนผักที่แกงหาได้ในบ้านและเอามาใส่ก็มีเห็ดซูกินี่ถั่วงอกกับแครอทนะคะ ใช้เวลาทำไม่นานเลย พอทุกอย่างครบก็เอามาประกอบร่างนะคะ feel ตอนนี้คือภูมิใจมากประหนึ่งซังกุงห้องเครื่องมาเองเลยนะเนี่ยได้อยู่นะเหมือน original อยู่เด้อว่าไป เป็นไงคะทุกคนหน้าตาพอใช้ได้ไหมน่ากินเนาะใครเห็นคลิปนี้ตอนดึกๆแกงต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เอาล่ะพร้อมไปชิมละ 잘 먹겠습니다
First time bibimbap.
It's not the first time. Remember we have that in Bangkok and we both don't like it.
Okay.
<laughs> Don't wait for me.
Oh,
Mm, not bad.
I like this.
You like it?
Mm.
Mm. You like it?
Mm, a lot.
I like it too.
It tastes healthy.
Right?
I feel like I'm losing weight now.
Everything that have vegetable, he always said is healthy because all of his life <laughs> he don't eat a vegetable.
I'm gonna end up eating all this. Mm.
เยิ้มๆเลยค่ะ Mm.
All of it, including this one, I would give it ten out of ten. This
I wish I get the ten out of ten of Thai food too. <laughs> What's that?
Oh my God. It's heavenly.
Have a great day เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
You have a great day, 'cause I'm having a great dinner.